เชื่อของเฮากำหนดผลลัพธ์ในชีวิตของเฮา อีปี้จะบอกแบบนี้แต่ก่อนเฮาบ่ฮู้ว่า กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดมันคืออะหยังเฮาบ่ฮู้ว่าผลลัพธ์หรือความเชื่อของเฮาเนี่ยมันกำหนดผลลัพธ์ของเฮาอย่างใดเฮาก็ไปเชื่อไปเรื่อย บางทีมีใครบางคนบอกเฮาว่าเศรษฐกิจบ่ดี มีคนบอกเฮาว่าปีนี้เฮาจะดวงชงเนอะปีชงแล้วเฮาจะดวงบ่ดีเฮาก็ไปเชื่อเปิ้นนะถ้าเฮาเชื่อปุ๊บแปลว่าผลลัพธ์ของเราจะได้แบบนั้น เพราะพอเรื่องรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลอีแก้วอีคำ <gasps> อีจวงอีจอยเหยกูบ่เอาละเชื่อด้านลบ กูบ่เอาละเชื่ออย่างที่ทำให้เฮาชีวิตเลวร้ายลงชีวิตเฮาตกต่ำลง เพราะเรารู้ว่าความเชื่อกำหนดผลลัพธ์ของเรา เชื่อแบบไหนเฮาได้แบบนั้นอย่างเฮาบ่เชื่อดีๆวะสมมุติเนาะตอนเนี้ยโควิดมาเฮากระโดดเข้าโลกออนไลน์ เชื่อแต่ด้านดีเท่านั้นนะเฮากระโดดเข้าโลกออนไลน์แล้วเฮาก็มีความเชื่อว่าคนอย่างฉันเนี่ยจะประสบความสำเร็จเพราะโลกออนไลน์ คนอย่างฉันเนี่ยมันต้องมีไผเยอะแยะมากมายมาสนับสนุน ฉันสามารถสำเร็จด้วยตัวของฉันเองได้เฮาก็จะเป็นแบบนั้น หรือถ้าบางคนเชื่อว่ามันจะต้องมีคนมาสนับสนุน มีคนมาช่วยฉันเนี่ยการนักๆฉันจะถึงจะมีผลลัพธ์มีแบบธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ได้เฮาเชื่อแบบไหนเฮาได้แบบนั้นอย่างเฮาแบบเชื่อด้านดีอะกับใครบางคนเชื่อว่าบ่เป็นหยังคนอย่างฉันเนี่ยถึงแม้ฉันจะทำสมมุติว่าเปิ้ลทำธุรกิจออฟไลน์อยู่ทำธุรกิจที่บ่ได้มีหน้าร้านออนไลน์ แต่เปิ้ลกลับมีความเชื่อด้านดีว่า ถึงใครจะบ่ได้ประสบความสำเร็จกับธุรกิจออฟไลน์มีหน้าร้านแต่ฉันน่ะจะสำเร็จฉันจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้เนี่ยคือความเชื่อที่กำหนดผลลัพธ์เมื่อรู้แบบนี้แล้วเฮาฮู้ทันทีเลยว่า ฉันจะเชื่ออะไรก็ได้ที่ส่งผลทำให้ฉันมีพลังไปต่อได้เท่านั้น เชื่อว่าฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เชื่อว่าฉันมีสัมผัสไมดัสไม่ว่าฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองสำเร็จแบบง่ายๆสบายๆ เชื่อว่าธุรกิจที่ฉันทำเนี่ยธุรกิจออนไลน์เนี่ยจะทำให้เรารวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี เชื่อว่าคนอย่างเฮาอ่ะ บ่จำเป็นต้องมีใครมาช่วย แค่เฮาคนเดียวกับจักรวาลแท็กทีมกันเฮาก็สามารถสำเร็จได้แบบง่ายๆสบายๆเฮ้อถ้าเฮามีความเชื่อแบบนี้เฮาเชื่อมันจนแบบกลายเป็นความศรัทธาเชื่อมั่นฝังลึกยังรากฝังลึกอยู่ในตัวเฮาว่าเฮาเชื่อว่าเฮารวยได้ เชื่อว่าเฮาสำเร็จได้ในโลกออนไลน์ เชื่อว่าเฮาหยิบจับอะไรอย่างก็เป็นเงินเป็นทองเฮาความเชื่อแบบนี้มันจะส่งผลให้เรามีความสำเร็จได้แบบง่ายๆสบายๆ โดยที่เชื่อแบบไหนเราจะได้ผลลัพธ์แบบนั้น เพราะฉะนั้นจงเชื่ออะไรก็ได้ที่ส่งผลทำให้เรามีพลังในการไปต่อได้